ตัวอย่าง สองจุดสามจุดห้า ให้ f(x) เท่ากับ log ของหนึ่งบวก x จากฟังก์ชันนี้เนี่ยให้ประมาณค่า ฟังก์ชัน f หนึ่งส่วนสอง ความหมายของ f หนึ่งส่วนสอง ก็คือให้ประมาณค่า log สามส่วนสอง นั่นเอง แล้วก็การประมาณค่านั้นน่ะ ให้หาการประมาณค่าฟังก์ชันนั้นน่ะนะให้มีความถูกต้องถึงทศนิยม ตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นการประมาณค่าเราก็ต้องหา n กัน n ที่ทำให้เนี่ย pn ใช้ประมาณค่าแล้วมีความถูกต้องถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง เริ่มต้น fx คือ log หนึ่งบวก x แทนค่า x เป็นศูนย์ละ log หนึ่งเป็นศูนย์ หาอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่ง อนุพันธ์ของ log ก็ได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง พอแทนค่า x เป็นหนึ่งลงไปก็ได้หนึ่ง หาอนุพันธ์ครั้งที่สอง ลบหนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง แทนค่า x เป็นศูนย์แล้วได้ลบหนึ่ง อนุพันธ์อันดับที่สามนะอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็น สองส่วน หนึ่งบวก x กำลังสามให้สังเกตเห็นไหมเครื่องหมายมันจะสลับที่กันระหว่างบวกลบนะ จริงๆมีค่าเป็นสองนะแต่ว่าเขียนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกรณีทั่วไปก็คือขอเขียนเป็นสอง factorial หาอนุพันธ์ครั้งที่สี่นะก็กลายเป็น ลบสองคูณสามตัวหารก็กำลังเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง นะ ทำนองเดียวกันขอเขียนเป็นลบสาม factorial ในทำนองเดียวกันนะอนุพันธ์อันดับที่ห้า ก็จะกลายเป็นบวกสี่ factorial นะ ก็ให้สังเกตกรณีทั่วไปจะเห็นว่ามีเครื่องหมายเป็นบวกลบสลับที่กันนะ เพราะกรณีทั่วไปนะ ให้เขียนสูตรได้เลยนะไม่ต้องพิสูจน์แบบอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะเป็นผลมาจากบวกลบสลับที่กันก็ลบหนึ่งกำลัง n ลบหนึ่งส่วน factorial สังเกตดูว่าอันดับที่ n พจน์นี้จะกลายเป็น n ลบหนึ่ง factorial นะให้สังเกตกรณีทั่วไป อนุพันธ์อันดับที่ n บวกหนึ่ง ลบหนึ่งกำลัง n n factorial แต่เนื่องจากให้ประมาณค่าที่จุด c ตัวหารก็เป็นหนึ่งบวก c ยกกำลัง n บวกหนึ่ง นะนี่ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ n บวกหนึ่งที่จุด c แทนค่าสูตรได้ pnx ละเนื่องจากเราต้องการประมาณค่าให้ถูกต้องถึงทศนิยมตำแหน่งที่สองเพราะเราจะเอาเงื่อนไขนี้เนี่ย ไปหาเศษเหลือก่อนไปหาเศษเหลือก่อนว่า เศษเหลือควรจะน้อยกว่าจุดศูนย์สามตัวแล้วก็ห้า แล้วมาดูว่า n ควรจะมีค่าเท่าไหร่ใช้หลักคิดแบบนี้นะก็เริ่มต้นนะ ค่าสมบูรณ์ของเศษเหลือ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็ห้าเศษเหลือเราคิดไว้แล้วในเทอมอนุพันธ์ตัวนี้นะคิดไว้แล้ว ก็เอามาแทนค่าเลยนะ ค่าสมบูรณ์ของผลคูณแยกเป็นสองชิ้นคูณกัน ถัดไปเนื่องจาก c อยู่ระหว่างศูนย์กับ x แต่ x เราจะแทนค่าด้วยหนึ่งส่วนสองก็แปลว่า c มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งส่วนสองพจน์ของตัวคูณนะพจน์ของตัวคูณขณะนี้เนี่ยนะสังเกตดูนะลบหนึ่งกำลัง n หายไปแล้ว พอเป็นเจอ absolute ก็หายไปนะ n factorial ตัดกับ n บวกหนึ่ง factorial ก็เหลือ n บวกหนึ่งเฉยๆ x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง พจน์นี้ก็เลยกลายเป็น หนึ่งส่วนสองยกกำลัง n บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากเงื่อนไขนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า n ควรจะมีค่าเท่าไหร่เริ่มต้น c มีค่าระหว่างศูนย์กับ x x เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งบวกตลอดยกกำลัง n บวกหนึ่งตลอดอสมการเหมือนเดิมกับเศษเป็นส่วนนะอันนี้สามส่วนสอง ยกกำลัง n บวกหนึ่งกับเศษเป็นส่วนอสมการก็กลับข้างกลับข้างมาเป็นด้านนี้นะอันนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนและหนึ่งส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นจากสมการที่หนึ่งนะเราขจัดพจน์ไปได้หนึ่งตัวแล้วนะก็เหลือว่า ค่าสมบูรณ์ของเศษเหลือ อาร์ เอ็น มีค่าน้อยกว่าตัวนี้ต่อไปเราอยากได้ว่านะค่าสมบูรณ์ของเศษเหลือ มันน้อยอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์สาม ตัวแล้วก็ห้าเพราะฉะนั้นก็เอาเงื่อนไขนี้มาใช้กัน นะหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง สองกำลัง n บวกหนึ่ง นะ ลองแทนค่านะ n เป็นหนึ่งได้หรือยัง n เป็นสองได้หรือยัง n เป็นสามได้หรือยังแทนจนกระทั่งว่า n เป็นหก กับ n เป็นเจ็ดลองเทียบดูตอนที่ n เป็นหกอันนี้มันจุดศูนย์ สองตัวแล้วก็หนึ่ง นะยังไม่พอ แต่พอ n เป็น เจ็ดจุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็สี่ แปดใช้ได้ละ เพราะในที่นี้เราก็เลือกใช้ n เป็นเจ็ดเดี๋ยวเราก็ดูกันว่า อาร์ เจ็ด x ตัวนี้ใช้ได้ ก็เอา n เป็นเจ็ดไปหาค่า p เจ็ด x ต่อไป p เจ็ด x จากกรณีทั่วไปของสูตรเมื่อกี้ก็ หาจนกระทั่งถึง พจน์สุดท้าย x กำลังเจ็ดส่วนเจ็ด ประมาณค่านะแทนค่า x ด้วยหนึ่งส่วนสองลงไป ตรงนี้จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณมีค่าประมาณเท่ากับ จุดสี่ศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แล้วก็มีความถูกต้อง ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง สูตรเทเลอร์หรือพหุนามเทเลอร์ดีกรี n นั้นนะสามารถนำมา เขียนแทน f(x) ได้ พอเขียนแทน f(x) ได้ ใช้หลักอินทิเกรตผลบวกเท่ากับผลบวกอินทิเกรต ก็สามารถใช้สูตรนี้มาช่วยในการ ประมาณค่าอินทิกรัล ตอนนี้ถามว่าค่าจริง กับค่าประมาณ แตกต่างกันยังไงก็บอก แตกต่างกันเท่ากับอินทิเกรตเศษเหลือนี่แหละเพราะฉะนั้นค่าจริงกับค่าประมาณแตกต่างกันไม่เกินนะอินทิเกรตจาก a ถึง b absolute rnx dx อันนี้เราก็สามารถ หาขอบเขตค่าผิดพลาด ได้ เหตุผลในการประมาณค่าที่เขานิยมใช้อีกอันหนึ่งก็คือ หาขอบเขตบนของอนุพันธ์อันดับที่ n ถ้าตัวนี้เป็นค่าคงตัวก็จะทำให้อินทิเกรตง่ายนั่นเอง เนื่องจาก m เป็นขอบเขตบน เพราะฉะนั้นนะ absolute ของอนุพันธ์อันดับที่ n บวกหนึ่งที่จุด c ก็เลยน้อยกว่า m ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเศษเหลือนั้นนะนะเราก็เลยไม่ต้องคิดถึงตัวอนุพันธ์แล้ว นะเอาแต่ตัวนี้ออกมาได้เลยนะเพราะว่าเรารู้ขอบเขตบนของมัน โดยหลักคิดแบบนี้เนี่ยก็จะพบว่าอินทิเกรตนะ absolute x ลบ x ศูนย์ ยกกำลัง n บวกหนึ่งเป็นพหุนาม จะทำให้พจน์นี้นะพจน์นี้นะอินทิเกรตได้ง่ายลง ตัวอย่าง สองจุดสามจุดหก นะให้ f(x) เท่ากับ sin x ให้ประมาณค่าอินทิเกรตฟังก์ชันในที่นี้คือ x คูณ sin x จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง ถ้าใช้ความรู้ Calculus หนึ่ง ก็อินทิเกรต by part ก็ออกนะแต่ว่าในที่นี้ขอใช้เป็นตัวอย่างในเรื่องประมาณค่า ให้ประมาณนะโดยใช้พหุนามเทเลอร์ดีกรีห้าของ f(x) นะก็หมายถึงว่า ให้หาพหุนามเทเลอร์ดีกรีห้าของ f(x ก่อน นะ ก็คือ sin นะเสร็จแล้วก็เอา x มาคูณนะ ให้ใช้สูตรนี้ช่วยในการประมาณค่า จากตัวอย่างที่ผ่านมา พหุนามเทเลอร์ดีกรีห้าของไซน์เฉยๆคือสูตรนี้ เพราะฉะนั้นสูตรเทเลอร์ก็คือ พี ห้า บวกเศษเหลือ อาร์ ห้า นะบวกเพิ่มตัวนี้ x คูณไซน์นะพจน์นี้ก็กำลังของ x เพิ่มขึ้น x กำลังสองลบ x กำลังสี่ส่วนสาม factorial นะบวก x กำลังหกส่วนห้า factorial พจน์ของเศษเหลือก็ต้องมี x คูณหน้า อาร์ ห้า x อินทิเกรตผลบวกเท่ากับผลบวกอินทิเกรตนะตัวนี้ส่วนนี้เป็นตัวประมาณค่าอินทิเกรตพหุนามนะถือว่าเป็นการอินทิเกรตที่ง่ายเศษเหลือเป็นตัวบอกว่าค่าประมาณที่ได้นะมีความถูกต้องมากหรือน้อยก็คือขอบเขตค่าผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นพจน์นี้อินทิเกรตออกแน่นอนนะ เดี๋ยวเราเศษเหลือมา ช่วยในการสรุปผลว่าค่าประมาณที่ได้นั้นนะมากหรือน้อยประมาณค่านะตัวนี้ อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณค่าเพราะว่านะมันมีเศษเหลืออยู่นะ x กำลังสองอินทิเกรตได้ละ x กำลังสามส่วนสาม x กำลังสี่ก็เหมือนกันทำนองเดียวกันนะอินทิเกรตเสร็จแล้วก็แทนค่าจากศูนย์ถึงหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขกันนะได้ค่าประมาณแล้วนะ ต่อไปก็ดูว่าค่าประมาณนี้เนี่ยมีค่าผิดพลาดมากหรือน้อย ไปดูที่เศษเหลือ x คูณ อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะ ดูที่เศษเหลือตัวนี้กัน สูตรของเศษเหลือนะ อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะก็คืออนุพันธ์อันดับที่หก นะที่จุดสี่ x กำลังหกส่วนหก factorial หนึ่งส่วนหก factorial ดึงออกมาแล้ว นะ x อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งนะอันนี้ก็กลายเป็น x กำลังเจ็ดนะ ต่อไปดูว่าค่าสมบูรณ์ตัวนี้เนี่ยมีค่ามากหรือน้อยอนุพันธ์อันดับที่หกนะถ้าจำได้ก็ดิฟไซน์คอสสลับไปมาระมัดระวังเรื่องเครื่องหมายด้วย ฟังก์ชันตรีโกณ absolute sin นะจะมีลบ sin c อะไรก็ตามน้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นพจน์นี้ มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นจากเดิมก็กลายเป็นอินทิเกรตพหุนาม x กำลังเจ็ดเฉยๆอินทิเกรตออกแล้วนะเพราะว่า ค่าผิดพลาดมีค่าเท่านี้นะก็เลยได้สรุปว่า อินทิกรัล sin x คูณกับ x จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง มีค่าประมาณจุดสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย ค่าที่ได้นี้เนี่ยมีความผิดพลาดไม่เกิน จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ นะนี่ทีนี้ก็เป็นหลักการประมาณค่าอินทิกรัลโดยใช้ พหุนามเทเลอร์เนื่องจากสูตรนี้พอเราใช้ความรู้ Calculus หนึ่ง อินทิเกรตออกแน่นอน ลองไปทบทวนกันนะสูตร เพราะค่าจริงที่ได้นะก็แทนค่าแล้วก็ sin หนึ่ง เรเดียน cos หนึ่งเรเดียนงั้นถ้าจะประมาณค่าจริงๆก็ ใกล้เคียงกันหัวข้อ สองจุดสี่ อนุกรมเทเลอร์หมายถึง fa อนุพันธ์ f prime a x ลบ a หนึ่งส่วนสอง factorial f double prime a คูณ x ลบ a กำลังสองนะ เพราะอนุกรมเทเลอร์นั้นนะนะก็จะมีจำนวนเทอม infinite ตัวอนุกรมเทเลอร์ หลักคิดก็คือ อนุพันธ์อันดับที่ n ที่จุด A หารด้วย n factorial รอบจุด A ก็ x ลบ a ยกกำลัง n n เปลี่ยนค่าจาก ศูนย์ ถึง infinite กรณี a เป็น ศูนย์นะอนุกรมที่ได้ก็เรียกว่าอนุกรมแมคคอรินเพราะสูตรอนุกรมเทเลอร์พหุนามเทเลอร์คล้ายกันนะพหุนามเทเลอร์ก็มี n พจน์ นะสูงสุดก็คืออนุพันธ์อันดับที่ n แต่ถ้า อนุกรมเทเลอร์ก็มี infinite ตัวเป็นอนุกรมกำลังตัวอย่าง สองจุดสี่จุดหนึ่ง ให้หาอนุกรมเทเลอร์ของ fx มีสูตรเป็นหนึ่งส่วน x รอบจุดหนึ่ง หลักคิดเหมือนกับการหาพหุนามนะ เอฟ หนึ่ง นะ อนุพันธ์หาละหนึ่งส่วน x กำลังสอง อนุพันธ์อันดับที่สอง สองส่วน x กำลังสาม แต่เราต้องสังเกตนิดนึงนะเครื่องหมายบวกลบ สองนี่ขอเขียนเป็นสอง factorial สองส่วน x กำลังสามหาอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งตัวนี้ลบหก ขอเขียนเป็นลบสาม factorial เวลาหาพจน์ทั่วไปต้องฝึกสังเกตกันอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งยี่สิบสี่ส่วน x กำลังห้า ยี่สิบสี่เฉยๆลองเขียนเป็นสี่ factorial อนุพันธ์ที่ห้าก็เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบส่วน x กำลังหก ลบหนึ่งร้อยยี่สิบคือลบ ห้า factorial ฝึกสังเกต อันที่หนึ่งบวกลบสลับกัน เนี่ย เพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปนะควรจะเป็นลบหนึ่งยกกำลังอะไรดี ห้าติดลบ อันดับห้าติดลบ อันดับสี่ ได้บวก อันดับสาม ติดลบ โดยลักษณะนี้เนี่ยนะก็ควรจะเป็น n เลขคี่ ติดลบ เห็นไหมควรใช้ยังไง ถัดไปคำว่า factorial นะก็ฝึกสังเกตนะว่ามันควรจะเป็นอะไร factorial อันดับห้า อนุพันธ์อันดับที่ห้า ห้า factorial อนุพันธ์อันดับที่สี่ สี่ factorial อันดับที่สาม สาม factorial เพราะควรจะสอดคล้องกัน n factorial อนุพันธ์อันดับที่ n เนี่ย ที่จุดหนึ่งควรจะมีค่าเป็น เราก็เอาหลักคิดสองอันนี้มาใช้ อนุกรม เทเลอร์ มีจำนวนเทอม infinite term นะ เขียนสูตรก่อน f ที่จุดหนึ่ง f prime ที่หนึ่ง x หนึ่งกำลังหนึ่ง f double prime ที่หนึ่ง x ลบหนึ่งกำลังสองหารด้วยสอง fac เมื่อกี้นะเราพบว่า f n หนึ่ง ควรจะมีค่าเป็นลบหนึ่งกำลัง n คูณกับอะไรนะคูณกับ n factorial แล้วก็มาแทนค่ากันเห็นไหมเพราะฉะนั้นอนุกรมเทเลอร์ของ f ก็เลยมีสูตรเป็นตัวนี้ เนื่องจากอนุกรมเทเลอร์นั้นน่ะมองแบบอนุกรมกำลังมันก็ต้องมีบริเวณของการลู่เข้านะเพราะฉะนั้นอนุกรมเทเลอร์ นะถ้ามองในเทอมของ pnx บวก rnx แต่ถ้านะ n เข้าใกล้ infinite แล้วเศษเหลือ เป็นศูนย์นะสองเหตุผลนี้ นะก็จะได้ว่า fx สามารถเขียนได้เป็นตัวนี้เลย ซิกมา k ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite อนุพันธ์อันดับที่ k x ลบ a ยกกำลัง k หารด้วย k factorial สามารถเขียนในรูปแบบของนะอนุกรมกำลังนะในส่วนนี้นะพิสูจน์นี่ไม่เอาแล้วนะละเอียดมากนะ การพิสูจน์ก็ขอข้ามไปกันต่อไปนะถ้าพบว่า นะ ฟังก์ชันของเราคือ e กำลัง x หาอนุกรมเทเลอร์นะอ้างสูตรได้เลยหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองส่วนสอง fac นะบวก x กำลังสามส่วนสาม fac หรือกรณีทั่วไปนะ เขียนได้เลย e กำลัง x มีสูตรเป็นอะไร หรือ e กำลัง x มีอนุกรมเทเลอร์คืออะไร เขียนได้เลย สูตรนี้ใช้ได้ทุกค่า x ไหม ตรวจสอบการลู่เข้าลู่ออกแล้วจะพบว่า ลู่เข้าทุกค่า x จะตรวจสอบโดยใช้ทดสอบอัตราส่วนนะหรือทดสอบนะ cn หารด้วย cn บวกหนึ่งอย่างนะตอน หัวข้อแรกๆนะ อ้างได้เลย e กำลัง x เท่ากับอนุกรมกำลังตัวนี้เป็นจริงทุกค่า x อนุกรม เทเลอร์ของฟังก์ชัน sin อนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน cos ต่อไปก็อ้างได้เลยว่า sin สามารถแทนได้ด้วยอนุกรมกำลังตัวนี้ อนุกรมกำลังตัวนี้ลู่เข้าทุกค่า x นะ ตรวจสอบโดยนะอัตราส่วนก็ได้นะแต่ตอนนี้ไม่ตรวจสอบแล้วให้อ้างใช้เลยนะ ทำนองเดียวกันนะ cos x ก็เหมือนกัน นะ มีอนุกรมเทเลอร์เป็นสูตรนี่ตัวอย่าง สองจุดสี่จุดสอง นะ อนุกรมตัวนี้ นะมีฟังก์ชันผลบวกเป็นอะไร หลักคิดก็คือ เริ่มต้นที่นะอนุกรม เทเลอร์ที่เรารู้จักก่อน e กำลัง x มีสูตรเป็น ซิกมา n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite x กำลัง n ส่วน n factorial นะ แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยกำลังข้างบนมันเป็น x ยกกำลัง สอง n บวกหนึ่ง หลักคิดก็คือให้แทนค่า x ด้วย x กำลังสอง นะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของสูตร ตัวนี้ก็กลายเป็น x ยกกำลัง สอง n ทางด้านนี้ก็กลายเป็น e ยกกำลัง x กำลังสอง แต่เนื่องจากมันต้องมีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่ง คำว่ามีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเอา x คูณตลอด เห็นไหมกลายเป็น x กำลัง สอง n บวกหนึ่งหารด้วย n factorial ละ ด้านนี้ก็ x คูณ e ยกกำลัง เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f(x) นะ x คูณ e กำลัง x กำลังสอง มีอนุกรมเทเลอร์เป็นตัวนี้ สูตรนี้ใช้ได้ทุกค่า x ไหมนะคำตอบคือใช้ได้ทุกค่า x เพราะว่า สูตรนี้มันเป็นจริงทุกค่า x สำหรับเนื้อหาบทที่สอง นะก็เอาแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีทุกคน